มาถึงเรื่องกฏแห่งกรรมท่านผู้ฟังเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว50 กว่าปีแล้วแถวแถว จังหวัดตราด มีตาคนหนึ่งรักหมามากแล้วก็ตามใจหมามากด้วย แถมยังชอบยุยงให้หมาของตัวทำในสิ่งที่ชาวบ้านคนอื่นเขาไม่ชอบแล้วก็เกลียดกลัวอีกต่างหาก ชาวบ้านละแวกนั้นก็ไม่อยากให้หมานั้นมีชีวิตอยู่รวมทั้งเจ้าของมันด้วยอยากจะให้ลงนรกหมกไหม้ไปทั้งหมาทั้งคนนั่นเลย เพราะว่าอีตาเจ้าของหมาคนที่ว่าเนี่ยแกเป็นนักเลง ส่วนหมาเขาตัวโตสีดำชื่อไอ้นิน เจ้าของน่ะชื่อนายเก้า ที่ได้ชื่อก็เพราะเป็นลูกคนที่เก้าแล้วก็เป็นลูกคนสุดท้อง นายเก้ามีพี่น้องร่วมท้องอีก8คนพี่ๆของเขานี่ผู้หญิงทั้งหมดเลย แต่ที่มีชีวิตยืนยาวจนเติบโตเป็นสาวได้แต่งงานแต่งการมีเพียง4คนเท่านั้นนะ ทั้งนี้ก็เพราะพี่ๆนายเก้าคนเนี้ยเกิดมาอายุสั้นไม่ทันโตไม่ถึง20ก็จากไปป่วยบ้างตายโหงบ้าง ลูกคนอื่นที่อยู่ก็นิสัยดีๆขนาดนั้นนะยกเว้นนายเก้าคนเดียว เพราะว่านายเก้าเนี่ยถูกพ่อแม่ตามใจเพราะเป็นลูกชายแล้วก็เป็นลูกคนสุดท้องเลยเสียคนเที่ยวชกต่อยเขาเป็นนักเลง พออยากจะได้เมียก็ฉุดลูกสาวเขาเดือดร้อนถึงพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเร่งจัดการให้ถูกต้อง แต่ จัดการแต่งงานกัน มีเมียมาอยู่กินกันหลายปีผ่านไปก็ไม่มีลูกยังไงไงก็ไม่มี จนพ่อแม่เขาล้มหายตายจากไปก็ทิ้งสมบัติที่เหลือจากแบ่งให้ลูกคนอื่นเอาไว้ให้เขาผลาญได้อย่างสบายอกสบายใจ พอไม่มีลูกเขาก็เลยไม่ค่อยจะรักเด็กสักเท่าไหร่ เวลาที่มีเด็กๆมาพูดอะไรให้รำคาญเขาจะไล่ตะเพิดไปหรือไม่ก็ข่มขู่ว่าจะเอาปืนยิงไส้ทะลักออกมากอง เด็กๆก็ตกใจกลัวร้องไห้ไปฟ้องพ่อแม่ พ่อแม่ก็พากันห้ามลูกหลานไม่ให้ไปยุ่งกับเขา มีพ่อแม่บางคนก็บอกลูกว่าไอ้นี่มันบ้าอย่าไปเข้าใกล้มันเดี๋ยวมันจะฆ่าเอา ตามธรรมดาที่บ้านเขาไม่เลี้ยงหมาไม่เลี้ยงแมวเพราะว่าดั้งเดิมพ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยชอบเจ้าสัตว์พวกนี้อยู่แล้ว รำคาญพวกมัน แต่ก็เคยเลี้ยงหมาอยู่บ้างตัวสองตัวไม่มากอะเลี้ยงก็เพราะอาศัยมันเฝ้าบ้านเห่าหอนเผื่อมีคนร้ายดอดเข้ามาในเขตบ้าน เสร็จแล้ววันหนึ่งเขาเกิดไปได้ลูกหมามาตัวหนึ่ง จากที่เขาไปหาเพื่อน เสร็จแล้วเจ้าลูกหมาตัวสีดำมันเกิดเดินตามหลังเข้ามาเขาก็เลยถามมันว่าเอ้ย เอ็งอยากจะไปอยู่บ้านกูหรือเปล่าไอ้หมาน้อยมันก็กระดิกหางเขาก็เลยปล่อยให้มันตามมาเองเรื่อยๆมันก็ตามจนถึงบ้านแล้วก็อยู่กับเขาอย่างน่าแปลก เขาก็บอกว่าไอ้หมาตัวนี้มันแปลกดีเว้ยเอาข้าวให้มันกินหน่อยเขาบอกเมียอย่างนั้น ตั้งแต่วันนั้นที่บ้านเขาก็มีหมาแล้วเขาก็เลี้ยงมันเรื่อยมา แล้วมันก็ติดเขาแจอะไรออกจากบ้านไปไหนมันก็ตามเขาไปด้วยเขาเรียกว่าไอ้นิน ทั้งดุร้ายแล้วก็รักเขาแล้วเขาก็ตามใจเหมือนกับเป็นลูกชายคนเดียวยังไงอย่างนั้น เขาสั่งสอนให้มันทำในสิ่งร้ายๆอีกด้วยตามนิสัยของเขาที่เป็นคนพยังงั้นมาแต่ไหนแต่ไร วันเวลาผ่านไปมันกลายเป็นหมาแก่ขี้เรื้อนเต็มตัวไปแล้ว แต่เจ้าของมันก็ยังไม่ทอดทิ้งมันนะพยายามรักษาขี้เรื้อนให้หายแต่ก็ไม่หายสักที ในก้าวนี่เป็นคนใช้ได้ในเรื่องความรักสัตว์ตัวนี้แต่เรื่องอื่นนี่แย่ แต่ไม่ว่าจะแย่ยังไงก็ไม่มีใครกล้าพูดให้เสียงเข้าหูเขาอะ ไอ้เจ้านินแม้ว่าจะกลายเป็นหมาแก่และขี้เรื้อนกินไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ละทิ้งความกร่างความเก่งของมันออกไปนอกบ้าน ไปกัดไก่ตัวนั้นตัวนี้ไปแย่งตัวเมียกัน หมาอื่นเห็นมันก็ปรีเข้าใส่ฟัดกัน แม้ว่าจะสู้อย่างสุดความสามารถแต่หมาแก่อย่างไอ้นินมันจะไปสู้หมาหนุ่มอายุน้อยได้ยังไง ก็หอบเอาบาดแผลเนื้อตัวสะบักสะบอมกลับมาให้เจ้านายได้เห็น พอในก้าวเห็นก็จะโกรธมากพุ่งออกไปหาตัวเจ้าหมาที่ฟัดหมาเขา ไม่มีใครบอกอะไม่รู้ไม่เห็นปิดปากกันเงียบเลยเพราะก่อนนั้นพวกชาวบ้านก็ไม่ชอบไอ้หมานินอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบเจ้าของมันด้วย ในก้าวก็ฉลาดผู้ใหญ่ไม่บอกก็ถามเด็ก เด็กจะไปรู้เรื่องอะไรก็กลัวเขาด้วยก็ปากคอสั่นบอกไปหมดว่าหมาใครที่กัดหมาเขา พอเขารู้อย่างนั้นหมาที่ฟัดไอ้นินก็ลำบากกันทีเนี้ย เขาไล่ล่ามันมันก็หนีกระเจิดกระเจิงหนีไม่พ้นก็โดนยิงตายแล้วก็ยังพลอยเดือดร้อนไปถึงเจ้าของหมาอีก ความเป็นคนเกะกะระรานของเขาติดตัวมาตั้งแต่วัยรุ่นจนวัยหนุ่ม แล้วก็ล่วงเลยเข้าสู่วัยหนุ่มใหญ่ก็ยังไม่เลิกไม่ทิ้ง เขามักจะเล่นงานเจ้าของหมากลดาซาเสียเทเสียแล้วทำท่าจะลงมือลงไม้เอาอีกด้วย แล้วก็ยังประกาศ ห้ามหมาชาวบ้านยุ่งเกี่ยวกับหมาเขาเป็นอันขาดไม่งั้นเห็นดีกัน ชี้หน้าอาฆาตใครต่อใคร ทั่ว ชาวบ้านก็เลยว่าหมาตัวไปกัดเขาได้กัดมาตั้งนานหลายปีแต่พอโดนเขาบังก็โวยวาย เจ้าของหมาก็เหมือนกันเนี่ยเสเพลเกเรเป็นอันธพาลรังแกคนอื่นเข้ามาตั้งแต่เด็กๆคนกับหมาเนี่ยพอกัน คนก็กลางหมาก็เก่งสารเลวพอกัน แต่อันนี้ต้องแอบแอบพูดไม่ให้เขาได้ยินนะ รักษาแผลแล้วไอ้นินก็ออกไปเอานอกบ้านอีกไปเจอคู่อริก็ฟัดกันอีกเกิดเรื่องอีกเหมือนวัฏจักร ไอ้นินมันเป็นหมาพาลเกเรมาตั้งแต่เป็นลูกหมานะ สันดานมันเหมือนเจ้านายมัน ต่อมามันก็กัดเด็กกัดคนแก่กัดใครต่อใครนายก้าวก็ไม่รับผิดชอบ อ้างว่าจะไปห้ามหมามันได้ยังไงพูดกับมันรู้ภาษาซะที่ไหนล่ะเด็กคงจะไปแย่ไปขว้างปามันก็เลยกัดเอา คนแก่ก็เหมือนกันนะคงจะเอาไม้ไปตีมันเข้า ไม่ว่าใครมาบอกว่าโดนหมาเขากัดเขาก็จะว่าอยู่ดีๆหมาเขาจะไปกัดได้ยังไงคงจะต้องไปทำอะไรมันเข้าอ่ะมันป้องกันตัว พูดจาหนักเข้าก็พานหาเรื่องนะ ชาวบ้านก็พูดกันว่านี่ถ้าในก้าวมีลูก ก็เชื่อได้เลยต้องมีนิสัยใจคอแบบเนี้ย หลายคนก็บอกมันดีแล้วที่มันไม่มีทายาทแม้แต่คนเดียวและขออย่าให้มีตลอดไป เพราะว่าไม่อยากจะให้ลูกหลานตัวได้พบเจอคนสารเลวประจำหมู่บ้านสืบต่อไปเหมือนกับเชื้อโรคร้ายอันอุบาทชาติชั่ว วันหนึ่งไอ้นินหมาแก่ ขี้เรื้อนตัวเนี้ยมันตาย บาดเจ็บแล้วก็สังขารอัญชราของมันต้านทานความเจ็บปวดไม่ไหวมันก็เลยตาย ตายอยู่หลังบ้านนั่นแหละเลือดนองพื้นเลยมีร่องรอยเลือดเปรอะที่ริมแคร่มันคงตะกายขึ้นไม่ไหวเลยตายอยู่ข้างๆแคร่ ในก้าวมาเห็นเขาตอนเช้าก็เที่ยวหาตัวหมาที่กัดหมาเขาจน เลือดนองบาดแผลเวอะวะ ออกไปจากบ้านด้วยความเดือดดาลตะโกนเปล่าเปล่าหมาใครกัดหมากูวะฮะหมาใครมันกัดไอ้นินหมากูทุกคนก็ปิดปากเงียบเลย เพราะเรื่องมันเกิดกลางคืน ฮ่าให้กูรู้หน่อยเถอะหายแม่ไม่ไหวจริงๆด้วยไม่ไหวเลย ไม่มีใครไปถามหรือไปพูดอะไรกับเขาเขาก็เที่ยวหาไป แต่แล้วก็คงจะนึกขึ้นมาได้ว่าเขาจะทำยังไงก็เลยหาตัวหมาที่กัดหมาเขาจนเจอ นะ เขาย้อนกลับไปที่บ้านเสร็จแล้วเขาก็ก้มๆเงยๆตามรอยเลือดไอ้นินไปเพราะว่าเลือดมันหยดเป็นทาง ไปจนกระทั่งถึงข้างบ้านยายเผาบ้านยายเผานี่อยู่ไม่ไกลบ้านเขาอะ เป็นสวนสวนนั่นก็สวนยายเผายายเผามีหมาอยู่3ตัวตัวผู้ทั้งหมดอะตัวโตๆแล้วก็ยังหนุ่มทั้งนั้น พอมันเห็นนายก้าวเข้าไปเขตสวนอันเป็นถิ่นพวกมันมันก็ปรีเข้าหาส่งเสียงเห่ากันโชกกันอย่างดุร้าย นายก้าวไม่พอใจอยู่แล้วเขาคิดว่าต้องเป็นไอ้3ตัวนี่แหละที่รุมฟัดไอ้นินเขาจนจมกองเลือด เขาก็ชักปืนพกออกมา ยิงหมา3ตัวเปรียงเปรียงเปรียงยิงไม่ยั้งเลยหมาทั้ง3โดนคมกระสุนของเขาบางตัววิ่งไปหน่อยก็ล้มลงชักดิ้นชักงอ บางตัวก็วิ่งเข้าสวนไป คนอย่างนายก้าวไม่ปล่อยให้มันหนีไปได้เขาตามไปยิงซ้ำมันซะตายคาสวน เสียงปืนทำให้ยายเผาออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นยายเผาในอายุเกือบ70ปีแล้วแต่ว่าหูตายังดีเนื้อตัวก็ยังแข็งแรงดีอยู่แกออกมาเห็นนายก้าวเก็บปืนเหน็บที่บั้นเอวแกก็ถามว่าทำอะไรหมูหมาร้องกันเองเอง นายก้าวก็พูดไปว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไร พูดแล้วเขาก็หันหลังเดินกลับออกจากสวนไป ส่วนยายเผาก็เหลือไปเห็นหมาของตัวที่เหลือแต่ซาก แกเดินดูจนเห็นหมดทั้ง3ตัวว่าพวกมันตายกันแน่แล้วแล้วก็แน่ใจว่าต้องเป็นฝีมือนายก้าวจอมอันธพาล แกก็ไปบอกลูกเขยของแกคือนายหลำ นายหลำรู้จากปากแม่ยายว่านายก้าวยิงหมาตาย3ตัว ซึ่งตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงปืนดังอยู่หลายนัดแต่ว่ากำลังกินข้าว เช้าไม่นึกว่าจะเป็นเสียงปืนจริงๆนึกว่าเป็นเสียงประทัด นายหลำก็รักหมาของเขาเขาก็ตัดสินใจไปที่บ้านนายก้าว แต่เขาก็ไม่ลืมหยิบปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ของเขาไปด้วยเพราะเขารู้ว่ากำลังจะไปเจรจาต้าอ้วยกับใคร ยายเผาเห็นลูกเขยออกจากบ้านก็นึกเป็นห่วงแกก็ตามไปด้วย ส่วนลูกสาวของแกไม่อยู่บ้านนะเพราะเอาเมล็ดงาใส่กระบุงหาบไปขายที่ตลาด ลูกเขยกับแม่ยายไปที่บ้านนายก้าวพูดจากันเสียงดังลงเลงลงเลงนายก้าวไม่ยอมรับ อ้างว่าไม่ได้ทำอะไรก็แค่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็เดินไปดูก็เห็นหลังใครก็ไม่รู้วิ่งหนีหายไป นายหลำก็ขอให้เขาสาบานว่าไม่ได้ทำจริงๆนายก้าวก็บอกมึงเป็นพ่อกูได้หลำจะมาบังคับให้กูสาบานกูบอกไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำดีว่ามึงนี่มันมากเกินไปนะ นายหลำไม่ตอบว่ามากหรือน้อยแต่พูดว่าถ้านายก้าวไม่กล้าสาบานก็แสดงว่าเขาทำมันจริงๆฆ่าหมา3ตัวจริงๆนายก้าวก็เลยพูดว่า ถ้ากูฆ่าแล้วมึงจะทำไมอย่าว่าแต่หมาเลยคนกูก็เคยฆ่ามาแล้ว นายหลำก็บอกยอมรับก็ดีแล้ว ยายเผาเห็นว่านายก้าวเดือดดาลจัดจ้องลูกเขยของแกยังก็จะกินเลือดแกก็ลากข้อมือลูกเขยชวนกลับบ้าน แล้วก็พูดกับนายก้าวว่าเรื่องมันแล้วก็ให้มันแล้วไปอย่าถือสาหาความกันเลยนะ ไปกลับบ้านแกลากตัวลูกเขยกลับ แต่ระหว่างทางอันมีระยะสั้นๆก็มีเสียงปืนระเบิดออกจากป่า ข้างทางเนี่ย3 นัดติดกัน คนที่ล้มคว่ำก็คือยายเผา ส่วนนายหลำล้มเหมือนกันแต่เขาล้มตัวลงไม่ได้โดนปืนน่ะ ส่วนแม่ยายของเขานะแกนอนอ้าปากพะงาบพะงาบแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้สนใจแม่ยาย หากแต่ชักปืนลูกซองของเขาออกมาก็ยิงสวนเข้ามาในป่าข้างทางเปรี้ยงเดียวเท่านั้น เขาแน่ใจว่าไอ้มือมืดนั้นมันหลบหนีไปแล้วเพราะว่าได้ยินเสียงแหวกกิ่งไม้แกรกกรากเขาก็ช่วยแม่ยายประคองแก แต่ยายเผาไม่รอดนะ มัจจุราชมานำดวงวิญญาณของแกไปซะแล้ว ไม่กี่อึดใจชาวบ้านก็รู้ข่าวร้ายที่เกิดกับยายเผา ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีแต่นายหลำเท่านั้นที่เล่าว่ามันเกิดอะไร คนข้างๆบ้านได้ยินกันหมดแล้วว่านายก้าวกับนายหลำพูดจาอะไรกันบ้างเพราะว่าโต้เถียงกันไม่ได้ออมเสียงนี่เสียงลั่นไปหมด ความขัดแย้งกันนี้ทำให้คาดเดาได้ว่าใครน่าจะเป็นคนลงมือ แต่ไม่มีใครกล้า ไปถามนายก้าวว่าเขาทำหรือเปล่า ที่บ้านนายก้าวในเวลาต่อมาเมื่อเมียของเขาที่ออกไปสวนตั้งแต่เช้ากลับมาจากสวน นางก็ส่งเสียงร้องไห้โฮโฮชาวบ้านได้ยินก็แปลกใจ แต่แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าคงจะร้องไห้ที่ไอ้นินหมาแสนรักของผัวล้มหายตายจาก แต่แล้วก็กลับกลายเป็นว่าการคาดเดานะผิดเพี้ยน เพราะว่านางออกมาเรียกคนที่หน้าบ้านร้องบอกนายก้าวตายเสียแล้วหน้าท้องเป็นรูไปโดนใครทำอะไรมาจากที่ไหนไม่รู้ คนได้รู้กันอย่างนั้นก็เลยเดากันต่อไปว่านายก้าวเจอนายหลำยิงสวนเข้าให้แล้วก็โดนที่หน้าท้อง นายก้าวนอนเหยียดยาวตายอยู่บนแคร่ไม้ใกล้ๆไอ้นินหมาขี้เรื้อนที่เขารักมันมากแล้วก็ตามใจมันมาก ไอ้นินก็ตายนายก้าวก็ตายยายเผาก็ตาย ในหลำโดนตำรวจจับตัวไปเขาก็ยอมรับว่ายิงสวนไปโดยไม่เห็นตัวคนที่ลอบยิงเขากับแม่ยาย แต่เขาต้องทำเพื่อป้องกันตัวเพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาก็อาจจะโดนยิงตายตามแม่ยายไปด้วยอีกคนเขายังถามตำรวจอีกว่าถ้าเป็นคุณตำรวจแล้วคุณจะทำอย่างผมไหมล่ะ เขาย้อนถามไปอย่างนั้นเขาก็เล่าว่าตำรวจนั้นเงียบ แต่ยังไงเสียเขาก็ติดคุก ครับ กรรมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ
ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดในการสร้างแผ่นบันทึกเสียงเรื่องกฏแห่งกรรมและเรื่องเล่าชาวบ้าน ถวายตามวัดวาอารามสถานีวิทยุท้องถิ่นโรงเรียนหอกระจายข่าว และถวายภิกษุสามเณรที่สนใจทั่วประเทศครับติดต่อร่วมบุญกับอาจารย์ยอดหมายเลขโทรศัพท์ 084 643 8770 ครับ 084 643 8770 ครับ